สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการป้องกันควบคุมโรค เพื่อรองรับการจัดตั้งสถานกักกันโรคแห่งรัฐพื้นที่เขตสุขภาพที่ 2 ค่ะ
ณ ห้องประชุมบอลรูมโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดได้กล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการป้องกันควบคุมโรค เพื่อรองรับการจัดตั้งสถานกักกันโรคแห่งรัฐ พื้นที่เขตสุขภาพที่ 2 โดยมีนายแพทย์สรายุทธ อุตตมางคพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม และมีนางสาวพรสุรางราชภักดี รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม เป็นจำนวนกว่า 300 คนโดยมีการบรรยายในเรื่องนโยบายและทิศทางการดำเนินงานพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐ ประจำท้องที่กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประสบการณ์การปรับใช้การจัดการระบบข้อมูลทางระบาดวิทยาในพื้นที่กับการแห่งรัฐ การบังคับใช้พระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 ในการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศถึงพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐ การอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้จัดตั้งพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐ ประชุมกลุ่มวางแผนการดำเนินงานจัดตั้ง อภิปรายปัญหาทั่วไป เป็นเสร็จสิ้นการประชุม